Fly boy, fly boy.
Oh, kalma. Baby, kalma.
นักแสดงนักร้องสาวสวยที่พร้อมแจกความสดใส และเสน่ห์ดึงดูดสุดๆ เอินเอินฟาติมา ที่ damage แรงคิวแฟนๆได้แบบอยู่หมัด charisma ล้นจอจนทำใจเหลวเลยทีเดียวค่ะ
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอด
เอินเอินฟาติมา นักแสดงสาวสวยหน้าใส new gen เสน่ห์ล้นจอดึงดูดทุกสายตา damage แรงสุดๆ เอินเอินเนี่ยเริ่มเข้าวงการบันเทิง และมาโปรยเสน่ห์แจกความสดใสด้วยการเข้าร่วมแข่งขันรายการ The Star Idol และด้วยความสามารถทั้งร้องเต้นเล่นดนตรี โดยเฉพาะ skill การเล่นกีตาร์คลาสสิกที่สุดจะโดดเด่นเอามากๆ และเสน่ห์ที่แพรวๆบนเวที จึงทำให้เธอเนี่ยเป็นที่สนใจมากๆในรายการเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคน
หลังจากจบการแข่งขันเนี่ย เอินเอินก็มีผลงานในวงการบันเทิงทั้งผลงานเพลงและผลงานละครต่อมาเรื่อยๆค่ะ และก็ได้รับบทบาทที่ท้าทายกับตัวเองในซีรีส์ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน ที่ต้องทั้งร้องทั้งแสดง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของทางช่อง ที่เธอเนี่ยก็ทำมันออกมาได้ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ
ไกลได้แค่ไหนที่ดูยังไม่น่าเกลียด อยู่ไกลแค่ไหน
ซึ่งทำให้ตอนนี้เอินเอินเองเนี่ยก็กลายเป็นนักแสดง new gen ของทางช่องที่น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวค่ะด้วยเสน่ห์ต่างๆและความสามารถของเธอทำให้เธอได้รับเล่นซีรีส์ girl love ที่น่าจับตาดูมากๆ อย่างเรื่องรักนี้ไม่มีโรมิโอที่บอกเลยค่ะว่าเป็นที่พูดถึงและน่าติดตามแบบสุดๆเลยทีเดียว
แม้มีผู้คนรายล้อมนับพัน
ต้องบอกเลยนะคะว่าเอินเอินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีเสน่ห์และ damage ดาใจก็แรงมากๆค่ะ แถมรอยยิ้มเนี่ยก็ยังกระชากใจสุดๆ รายเต้นเอยอะไรเอยก็คือดีมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถและสดใสมากๆ แถม skill กีตาร์เนี่ยต้องยกให้เขาเลยค่ะ เต็ม10แบบไม่หัก ด้วย character ต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เอินเอินเนี่ยมีแฟนๆติดตามเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ
I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town.
และล่าสุดที่เราได้เห็นกันก็คงจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Fat Girl ที่กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ ที่บอกเลยนะคะว่าแค่ได้เห็น teaser เนี่ยก็ทำเอาสาววายคิดกันแทบหมดแล้วค่ะ เรียกได้ว่าน่าดูสุดๆ แถมตัวละครที่เอินเอินได้รับเล่นเนี่ยก็มีเสน่ห์น่าติดตามมากๆเลยทีเดียว แอดเนี่ยปักหมุดรอดูเรื่องนี้เลยค่ะ
เจนขอจองตัวพี่แอลนะ ห้ามทิ้งเจนไปไหนเด็ดขาด
นี่เลยค่ะ new gen สุดสวยคนใหม่ที่จะมา run วงการบันเทิงอย่างมีคุณภาพ เอินเอินฟาติมา ที่บอกเลยค่ะว่าเตรียมตัวรับ damage ของเขาให้ดีนะคะ รับรองว่าเราจะโดนสาวสวยคนนี้ตกอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีก สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม บังอ่อนอย่างงอนไป